สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เมื่อไรจะหยุดทำร้ายประเทศไทยกันเสียที บทสรุปจากการได้อ่านบทสัมภาษณ์ จากหนังสือมติชนรายสัปดาห์ของนพดลปัทมะ จากอดีตทนายความประจำตัวของทักษิณสู่ความรุ่งโรจน์และก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศในชั่วข้ามคืนเดียวจากบารมีอำนาจของนายทักษิณ ประเด็นคือเกี่ยวข้องกับไทยเสียตัวปราสาทเขาพระวิหารให้เขมร แต่ไทยจะไม่ยอมสูญเสียพื้นที่ทับซ้อนแม้ตารางนิ้วเดียวให้กับเขมร จากดวงดาวก็ร่วงหล่นลงมาในทันที แค่ภายในเวลาสั้นๆเพียงห้าเดือนกว่าๆนพดลปัทมะก็ถูกบีบให้ออกจากตำแหน่ง หลังไปลงนามรับรองตัวปราสาทของพระวิหารให้กับเขมร เพื่อรับรองให้เป็นมรดกโลก หลังจากนั้นมาตระกูลปัทมะก็กลายเป็นคนขายชาติกันหมดจนเป็นบาดแผลลึกมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะเป็นความจริงว่าตัวปราสาทเขาพระวิหารศาลโลกจะตัดสินให้เขมรชนะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า แต่พื้นที่ทับซ้อนบริเวณแนวเขตของปราสาทเขมรก็อยากได้ทั้งหมดไปด้วย แต่ทางการไทยไม่ยอม แต่จากบทสัมภาษณ์ของนายนพดลปัทมะที่น่าสนใจในตอนหนึ่งก็คือ ในตอนนั้นทักษิณอยู่ในช่วงการเจรจากับฮุนเซน เรื่องผลประโยชน์ทางพลังงาน แต่ทักษิณมีโครงการที่จะเช่าเกาะกงของเขมรเพื่อนำมาทำธุรกิจบางอย่าง นพดลปัทมะจึงจำเป็นต้องรีบเร่งลงนามยกตัวปราสาทเขาพระวิหารให้กับเขมรไป ความหมายของนพดลปัทมะก็คือผมไม่ได้ขายชาติ แต่ที่ทำลงไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของนาย นายที่หลายคนหลงคิดว่าตระกูลนี้คือเจ้าของประเทศตัวจริงมาตลอด ที่อยู่ในฐานะผู้นำประเทศในตอนนั้น ความผิดพลาดของนพดลก็คือเชื่อฟังและรักนายมากกว่าจะให้ความสำคัญต่อรัฐสภา ผลก็คือ รัฐสภาได้ยื่นเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาถึงความประพฤติของนายนพดล ที่ไปลงนามยกตัวปราสาทเขาพระวิหารให้กับเขมร โดยไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา ผลก็คือนพดลถูกบีบจากทุกทางจนต้องลาออกจากตำแหน่งและทำให้คนในตระกูลปัทมะกลายเป็นคนขายชาติมาจนถึงทุกวันนี้ บทสัมภาษณ์นี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่า ทำไมทักษิณถึงต้องสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกประชาชนทุกคนในชาติ โดยการนำเงินภาษีของประชาชนเป็นเงินนับพันล้านบาท ไปว่าจ้างทนายความมาต่อสู้ในศาลโลก ในเมื่อทักษิณเองเป็นคนสั่งให้นายนพดลรีบลงนามรับรองตัวปราสาทเขาพระวิหารให้กับเขมร เพราะไม่อยากมีปัญหากับเขมรในเรื่องขอความร่วมมือในการลงทุนของตระกูลชินวัตรเอง ที่ทักษิณจะไปเช่าเกาะกงและผลประโยชน์ทางพลังงาน ประเด็นนี้ ทำให้ผู้อ่านบทสัมภาษณ์ของนพดล ได้ทราบถึงเรื่องพลังงานที่มีมูลค่ามหาศาลในพื้นที่อ้างว่ามีการแอบเจรจากันกับเขมรที่ทักษิณรู้มานานแล้ว แต่ประชาชนในประเทศและรัฐสภาไม่เคยรู้มาก่อน จนเรื่องมันแดงขึ้นมาในภายหลัง เมื่อเขมรดันทะลึ่งไปแอบขีดเส้นไปพาดเอาเกาะกูดของไทยไปเป็นของตนเอง การกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งของนพดลในวันนี้ หลังจากหายหน้าไปจากทางการเมืองมานาน ในยุคของลูกสาวทักษิณได้ขึ้นมาเป็นผู้นำ จึงดูออกได้ไม่ยากว่า ทำไมต้องเป็นนายนพดลจะต้องเป็นคนมาช่วยเคลียร์เรื่องนี้ เพราะมันจะมีการตั้งคำถามในรัฐสภาก็คือ ในช่วงที่นายนพดลเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา คือ หนึ่ง ทำไมจู่ๆเขมรถึงได้กล้าขีดเส้นมาทับเอาแนวเขตของเกาะกูดของไทยได้ โดยเอาแนวเทือกเขาของตนเองมาเป็นแนวเส้น แล้วลากตามใจชอบของตนเอง สอง แนวหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ในแผนที่ของฝรั่งเศส ที่เคยพาดเอียงไปตามที่ลาดล่าง ทำไมวันนี้แนวหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ของฝรั่งเศส ถึงได้ขยับขึ้นมาด้านบนได้ แล้วเขมรก็ไปขีดเส้นตรงยาวไปพาดทับแนวเขตทางทะเลอ่าวไทยของไทยไปทั้งหมดได้ แทนที่จะลากเส้นลาดลงด้านล่างตามแผนที่ของฝรั่งเศส ผมเคยเขียนเตือนนายเศรษฐาอดีตนายกรัฐมนตรีเอาไว้ว่า การนำประเทศชาติเข้าร่วมกับกลุ่มบริกโดยไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา สักวันหนึ่ง จะต้องโดนคดีร้ายแรง แต่โชคดีที่นายเศรษฐาโดนเด้งจากคดีประพฤติผิดจริยธรรมไปเสียก่อน และในวันนี้ผมก็เขียนเตือนผู้นำเอาไว้ว่า รัฐสภามีเอาไว้ทำไม หากผู้นำไม่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ มองเห็นชัดเจนว่าอนาคตไม่มีทางที่จะราบรื่นแน่นอน คนที่เขาดูเกมออกไม่มีใครเขาเซอร์ไพรส์กันหรอก ที่จู่ๆตระกูลชินวัตรก็เข้ามาเกี่ยวดองกันกับตระกูลฮุนเซนแบบสายฟ้าแลบ เพราะมันล้วนเป็นผลประโยชน์ทางพลังงานทั้งสิ้น ที่ได้ถูกวางเอาไว้ทั้งหมด และเชื่อว่า นายนพดลปัทมะจะไม่สามารถตอบคำถามในรัฐสภาได้ ต่อกรณีที่ฝ่ายค้านในเขมรที่กำลังเล่นเกมกับฮุนเซน หวังจะใช้แนวเส้นที่ขีดขึ้นเองมาฮุบเอาเกาะกูดของไทย รวมไปถึงประเด็นแนวหลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ที่เขมรแอบขยับขึ้นมาแล้วขีดเส้นแนวตรงพาดเอาพื้นที่ทางทะเลอ่าวไทยของไทยไปหมด เพื่อเดินเกมให้มันเกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมา เลิกทำงานให้นายเสียเถอะ ตอนนี้การจะเดินเกมเจรจากับเขมรในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่อุปโลกขึ้นมากันเองทั้งสองตระกูลนี้ ดูท่าว่าคนในชาติจะเริ่มรู้ทันเกมกันหมดแล้ว ตอนนี้กองทัพเรือเขาเตรียมกำลังเอาไว้หมดแล้ว หากเขมรยังคิดเล่นเกมที่จะเข้ามาวุ่นวายกับเกาะกูดของไทย ส่วนรัฐสภาเขาก็เตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้ว หากมีใครคิดจะไปลงนามทำสัญญากับเขมรในพื้นที่ทางทะเล ที่จะสูบเอาพลังงานมาแบ่งกันเอง ส่วนศาลรัฐธรรมนูญก็ได้เตรียมรับคำร้องให้ยุบหกพรรคการเมือง มีทั้งพรรคฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อเตรียมสังคายนาครั้งใหญ่แบบถอนรากถอนโคน รอแค่เวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ส่วนท้องถนนก็มีการเตรียมการเอาไว้หมด หากยังไม่มีมติล้มเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับเขมร หากนายนพดลปัทมะเห็นหมากกระดานทั้งหมดตรงหน้า การถอยออกมาคือดีที่สุด เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ